โอ้โห ฉันดีใจจังเลยที่ลูกๆของพวกเราเป็นที่ต้องการของตลาดขนาดนี้
ใช่จ้าดีใจมากๆเลยล่ะที่หลายคนมองเห็นประโยชน์ของพวกเรานะ โอ้ตอนนี้หลายๆคนคงอยากรู้กันแล้วล่ะว่าจะปลูกเรายังไงจะดูแลพวกเรายังไงให้ลูกๆของพวกเราเนี่ยเติบโตมาแข็งแรงแล้วก็สวยเหมือนแม่แบบนี้ <laughs> แหมเธอนี่ก็นะไม่ค่อยจะชมตัวเองเลยแต่พวกเราเนี่ยยังไม่บอกเคล็ดลับตอนนี้หรอกนะใครอยากรู้ติดตามดูคลิปไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยจ้าไปกันเลยจ้า ตอนที่2ลงมือปลูกถูกวิธีคุณภาพดีผลผลิตงาม แน่นอนว่าก่อนที่เราจะปลูกถั่วเขียว KUML ให้ประสบความสำเร็จนั้นเราก็ต้องมาทำความรู้จักนิสัยใจคอของเจ้าถั่วเขียวกันซะก่อนค่ะว่าเขานั้นชอบอะไรไม่ชอบอะไรและเหมาะกับสภาพแวดล้อมแบบไหนเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ถั่วเขียว KUML นั้นสามารถปลูกได้ทั้งปี อุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง 25-30 องศาเซลเซียส ถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่อุณหภูมิเฉลี่ย 15 องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่านี้ ต้นกล้าก็จะชะงักการเจริญเติบโต มีปริมาณน้ำฝนไม่ต่ำกว่า 500 มิลลิเมตรต่อปี และเป็นพื้นที่ที่มีแสงแดดจัดสำหรับช่วงเวลาหรือฤดูที่เหมาะสำหรับการปลูกถั่วเขียว KUML ก็สามารถปลูกได้ทุกฤดู เช่น ในฤดูแล้งหลังนาช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม หรือต้นฤดูฝนก่อนนาปี หรือปลูกพืชไร่ในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน และปลายฤดูฝนหลังปลูกพืชไร่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนแต่ก็ควรระมัดระวังเพราะว่าหากช่วงที่ปลูกมีอุณหภูมิต่ำมากอาจจะทำให้ต้นกล้าชะงักการเจริญเติบโตและหากช่วงเก็บเกี่ยวเป็นช่วงเวลาที่มีฝนตกก็อาจจะทำให้เมล็ดถั่วเขียวงอกภายในฝักเสียหายได้ มาถึงสภาพพื้นที่ปลูกที่เหมาะสำหรับการปลูกถั่วเขียว KUML กันบ้างควรเป็นดินร่วน ดินร่วนปนเหนียวหรือดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดีไม่มีปัญหาน้ำท่วมขัง และสภาพดินเป็นกรดอ่อนๆหรือเป็นกลางค่า pH อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 7.0 จะเป็นสภาพพื้นที่ที่ถั่วเขียวชอบมากๆเลยจ้า
จริงๆพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยนะครับเหมือนพืชทั่วๆไปนะครับก็คือต้องเป็นดินที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความชื้นนะครับพอสมควรนะครับเพราะจริงๆถั่วเขียวเนี่ยไม่ต้องการความชื้นมากนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่ต้องการเลยคนจะมักเข้าใจผิดว่าถั่วเขียวเนี่ยนะครับเป็นพืชใช้น้ำน้อยนะครับทนแล้งแล้วก็มักจะปลูกโดยที่ไม่ได้สนใจมันแต่จริงๆแล้วก็เหมือนพืชทั่วๆไปนะครับก็ต้องมีการเตรียมดินที่ดีนะครับมีพื้นที่ที่ ดินค่อนข้างจะดีเนาะนะครับไม่ต้องอุดมสมบูรณ์มากนะครับไม่เป็นกรดนะครับไม่เป็นด่างนะครับไม่ใช่ดินเค็มนะครับ
ว้าว เมื่อเรารู้จักนิสัยใจคอของถั่วเขียว KUML กันแล้ว เราก็มาลงมือปลูกกันได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมตัว เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกให้พร้อมซะก่อน นั่นก็คือ รถแทรกเตอร์ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องพ่นสารเคมี สารเคมีชนิดต่างๆ รวมไปถึงปุ๋ยด้วย และสิ่งสำคัญที่ต้องมีคือเมล็ดพันธุ์ เมื่อเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆพร้อมแล้ว เราก็ไปลุยกันเลย ขั้นตอนแรกที่สำคัญก็คือต้องเตรียมดิน แต่เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าดินในแปลงปลูกของเราจะพร้อมที่จะปลูกถั่วเขียวแล้ว ไม่ยากเลย คำตอบก็คือเราต้องขุด ขุด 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 แล้วก็ขุดลงไป 10-15 เซนติเมตร และพบว่าดินมีความชื้นและเปียกไม่ติดมือ และก็ไม่ร่วนจนเกินไป แสดงว่ามีความชื้นในดินที่พอเหมาะ สามารถปลูกถั่วเขียวของเราได้เลย งั้นไม่รอช้า เราไปเตรียมดินปลูกกันเลยค่ะ
ถ้าเกิดเรามีพื้นที่ที่เหมาะสมเนาะนะครับไม่ใช่ดินเปรี้ยวนะครับไม่ใช่ดินเค็มไม่ใช่ดินด่างนะครับแล้วก็ ดินมีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมดินนะครับซึ่งการเตรียมดินเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเตรียมดินไม่ดี นะครับหรือความชื้นไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับก็จะทำให้ หลังจากปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับถั่วเขียวก็เจริญเติบโตไม่ดีจริงๆมันขึ้นอยู่กับชนิดของดินด้วยเนาะ นะครับแต่จริงๆแล้วถั่วเขียวเนี่ยถ้าเกิดเรา ความชื้นมากไปหรือน้อยไปเนี่ยให้ดูจากการที่เราขุดลงไปเนาะนะครับในดินเนี่ยนะครับสัก15เซนหรือ20เซนเนี่ยนะครับ ถ้าด้านหน้าท่านด้านบนเนี่ยอาจจะยัง ดูแล้วมันอาจจะแห้งนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยนะครับมีความชื้นอยู่เนี่ยนะครับสามารถจับดินแล้วปั้นเป็นก้อนได้เนี่ยแล้วมีความชื้นอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ปลูกถั่วเขียวได้โดยขั้นตอนทั่วไปสำหรับการเตรียมดินเนี่ยนะครับเกษตรกรก็มีรูปแบบการปลูกนะครับแล้วก็การเตรียมดินเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเป็นขั้นตอนมาตรฐานนะครับที่เราแนะนำเนี่ยนะครับก็จะมี4ขั้นตอนก่อนจะปลูกเนาะนะครับก็เตรียมดินนะครับโดยการไถ นะครับผาน3หรือผาน5นะครับหรือผาน7นะครับแล้วแต่ อะไรล่ะเกษตรกรจะมีเครื่องจักรแบบไหนนะครับหลังจากไถเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ทำการเขาเรียกปั่นดินเนาะนะครับก็คือการทำให้ดินเป็นก้อนก้อนเล็กๆก้อนย่อยเนาะนะครับขนาดเล็กออกมานะครับแล้วก็หว่านถั่วเขียวนะครับแล้วก็ปั่นอีกครั้งหนึ่งหรือโรตารี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อกลบเมล็ดนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนนะครับสำหรับการปลูกถั่วเขียวจริงๆแล้วค่อนข้างจะง่ายมากนะครับประเทศไทยเนี่ยก็จะนิยมปลูกนะครับถั่วเขียวเนี่ยใน2รูปแบบก็คือ ในสภาพพื้นที่ไร่เนาะนะครับแล้วก็พื้นที่นานะครับถ้าเกิดเป็นพื้นที่ไร่เนี่ยก็มักจะปลูกนะครับในฤดูฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นฝนนะครับหรือปลายฝนนะครับซึ่งก็จะนิยมปลูกก่อนหรือหลังนะครับการปลูกพืชไร่อย่างเช่นข้าวโพดนะครับส่วนในนาเนี่ยก็แน่นอนนะครับเป็นการปลูกในฤดูแล้งนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ การหว่านนี่ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในนาหรือในสภาพนาหรือในสภาพไร่แต่การหว่านก็มี2แบบก็คือหว่านโดยคน นะครับแล้วก็อีกหว่านอีกวิธีกันหนึ่งก็คือใช้เครื่องนะครับก็คือเครื่องหว่านข้าวนั่นแหละนะครับเกษตรกรก็ใช้เครื่องหว่านตัวนั้นตัวเดียวกันนะครับสำหรับการหว่านถั่วเขียวก็คือโดยสรุปถ้าเกิดการหว่านเนาะก็คือมี2แบบก็คือหว่านโดยมือคนเนาะนะครับแล้วก็ใช้เครื่องหว่าน ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะใช้เครื่องปลูกก็คือใช้เครื่องจักรกันเนาะนะครับปลูกเป็นแถวนะครับถ้าดินเราอุดมสมบูรณ์ดีเนี่ยนะครับเราก็ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมนะครับถ้าเรารู้ว่ามันขาดนะครับปุ๋ยตัวใดนะครับคือธาตุใดเนี่ยนะครับเราถึงจะใส่ให้มันโดยทั่วไปถ้าไม่มีการตรวจดินวิเคราะห์ดินเนี่ยนะครับเราก็จะแนะนำนะครับให้ใช้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ NPK เนี่ยนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ยนะครับ 15-25 กิโลกรัมต่อไร่ใส่ลงไปนะครับรองพื้นนะครับไปพร้อมกับการเตรียมดินนะครับ โดยปกตินะครับถั่วเขียวเนี่ยต้องอย่างที่ผมกล่าวไปเนาะนั้นปลูกโดยอาศัยระบบน้ำฝนเนาะนะครับแล้วก็หลังนานะครับหลังนาบางพื้นที่เนี่ยนะครับก็จะอาจจะมีข้อจำกัดนะครับก็คือถ้าเกิดอยู่นอกเขตชลประทาน นะครับเขาก็จะไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับอาศัยความชื้นในดินเพียงเดียว แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีการให้น้ำแล้วนะครับหลังจากปลูกไปแล้วเนี่ย ส่วนถ้าเกิดเป็นระบบน้ำฝนเนี่ยนะครับก็แน่นอนขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศเนาะนะครับซึ่งในปัจจุบันก็คาดเดาได้ยากนะครับไรโซเบียมเนี่ยเป็นจุลินทรีย์นะครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ ในดินทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ จุลินทรีย์พวกไรโซเบียมเนี่ยนะครับก็มักจะมาอาศัยนะครับแบบพึ่งพาอาศัยนะครับกับพืชตระกูลถั่วนะครับโดย การสร้าง ปมรากไอ้ปมรากเนี่ยถ้าเกิดมีมากเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่ามีแบคทีเรียไรโซเบียมเนี่ยมาอาศัยอยู่มากแล้วก็แบคทีเรียพวกนี้นะครับก็จะช่วยนะครับในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศ นะครับมาอยู่ที่ปมรากนั่นเองก็คือคล้ายๆเรามีปุ๋ยในดินพูดง่ายๆนะครับปุ๋ยไนโตรเจนนะครับยิ่งมีมากยิ่งดีดังที่ผมกล่าวไปคือในสภาพธรรมชาติในดินมีอยู่แล้วนะครับแต่บางครั้งเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์ไรโซเบียมที่มีอยู่ในดินเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมนะครับกับการอยู่ร่วมกับถั่วเขียวเพราะมันมีหลายชนิดเนาะนะครับไรโซเบียมเนี่ยเขาเรียกมีหลายสปีชีส์หรือหลายชนิดถ้าเราอยากต้องการให้ถั่วเขียวสร้างปมนะครับ มากเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการคลุกเชื้อไรโซเบียมนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์นะครับที่เหมาะหรืออยู่ร่วมอาศัยกับถั่วเขียวได้ ซึ่งขั้นตอนนะครับการคลุกไรโซเบียมเนี่ยก็ง่ายมากนะครับของกรมวิชาการเกษตรเขาจะจำหน่ายถุงหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ200 กรัม นะครับซึ่ง200 กรัมเนี่ยนะครับก็จะใช้กับถั่วเขียวนะครับได้ประมาณ5 กิโลข้อแนะนำนะครับของกรมวิชาการเนี่ยนะครับถั่วเขียว5 กิโลเนี่ยนะครับสามารถปลูก นะครับได้1ไร่ สมมุติเราปลูกแค่1ไร่เนี่ยนะครับก็เอาเมล็ดถั่วเขียวมา5 กิโลนะครับแล้วก็เชื้อไรโซเบียม1ถุง200 กรัมนะครับเอามาคลุกซึ่งขั้นตอนการคลุกเนี่ยจริงๆแล้วนะครับควรจะทำในที่ร่มนะครับเพราะ ไรโซเบียมเนี่ยเป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับมีชีวิตเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยอาจจะมีการพรมน้ำ นะครับหรืออาจจะถ้าไม่พรมน้ำนะครับก็อาจจะใช้น้ำมันพืชหยอดลงไปเล็กน้อยนะครับในเมล็ดนะครับแล้วก็เทนะครับเชื้อไรโซเบียมไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับแล้วก็ผึ่งไว้นะครับอาจจะประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงจนถึง2ชั่วโมงนะครับในที่ร่มหลังจากนั้นก็นำไปปลูกในการคลุกเนี่ยก็จะแนะนำให้ปลูกในตอนเย็นนะครับเพราะสภาพอากาศถ้าเกิดร้อนเกินไปก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพหรือเชื้อไรโซเบียมเนี่ยเสียชีวิตหรือตายได้นะครับ
การเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวคุณภาพ เกษตรกรควรเลือกซื้อจากแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือ เช่น ศูนย์วิจัยพืชไร่ กรมวิชาการเกษตร หรือผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมวิชาการเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือสวทช.นั่นเองจ้า จะเห็นได้ว่าถั่วเขียวเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยในการเพาะปลูก เกษตรกรส่วนใหญ่จึงนิยมไม่ให้น้ำกับต้นถั่วเขียวในช่วงการเพาะปลูก ใช้ความชื้นที่มีอยู่ในดินตามธรรมชาติเท่านั้น ทำให้เป็นการลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วย เป็นยังไงล่ะจ๊ะ เราจะได้เรียนรู้เคล็ดลับการปลูกถั่วเขียวกันแล้ว ทุกคนเตรียมตัวกันให้พร้อม แล้วเราไปลงมือปลูกกัน เย้เย้เย้